สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้ค่ะพิเศษมาก ๆ เลยเพราะว่าเป็นครั้งแรกค่ะกับรถกระบะตอนเดียวที่เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ ในรุ่น Toyota Hilux Revo Standard Cab Z Edition สองจุดสี่ Entry ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยในราคา หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Toyota เอส พี ไอ สาขาราชพฤกษ์ค่ะ ทางโชว์รูมค่ะ มีแคมเปญพิเศษให้กับลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมที่สนใจในตัวกระบะตอนเดียวคันนี้กันด้วย ในราคา หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทออกรถวันนี้ค่ะ แถมฟรีไม่ว่าจะเป็นตู้ทึบคอกเหล็ก หรือว่าใช้ในเชิงเกษตรกรรม ใช้ในเชิงเกษตรกรหรือว่าใช้ในเชิงพาณิชย์สามารถติดต่อสอบถามกับทางโชว์รูม Toyota เอส พี ไอ สาขาราชพฤกษ์ได้เลยค่ะ หรือว่าอยากได้รายละเอียดที่เจาะลึกมากกว่านี้ก็ลองโทรสอบถามกับทางโชว์รูมได้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวจีจะพาทุกท่านมารับชมตัวรถกันด้วย เพราะว่ากระบะด้านหลังสามารถนอนได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกัน ให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถคันนี้กันก่อน ด้วยความพิเศษเนาะแล้วเราเป็นผู้หญิงเราอยากได้รถกระบะที่ใช้ทำมาหากินได้ หรือว่าเป็นรถคันแรกได้ คันนี้ตอบโจทย์เลยเป็นเกียร์อัตโนมัติด้วย ข้างหน้าก็จะมีสัญลักษณ์ของอ่ะโตโยต้าค่ะที่เป็นโครเมียมขนาดใหญ่ แล้วก็กระจังด้านหน้าที่เป็นสีดำค่ะ ก็จะเป็นในตัว Toyota Hilux Revo หลาย ๆ รุ่นเนาะเพราะว่าข้างหน้าเขาก็ให้ความดุความเท่ความ ที่ดูกระจังด้านหน้าขนาดใหญ่ค่ะ ที่เป็นสีดำและระบายความร้อนของช่องห้องเครื่องยนต์ได้อีกด้วยอันนี้ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานนะ แล้วก็ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนค่ะนี่จะเป็นแบบไฟหลอดโคมใหญ่ ๆ แบบนี้เลย มีการตกแต่งด้านล่างค่ะ ทางด้านนี้ แต่ถ้าใครอยากได้อะไรเพิ่มสามารถสอบถามได้นี่เลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ด้านหน้าค่ะของตัวรถค่ะ ของล้อด้านข้างตรงนี้จะมีตัวครอบ ดุมล้อตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นล้อ มันเหมือนมันเป็น จะบอกว่ามันเป็นล้อกระทะใช่ไหมแต่มันหนาแล้วมันแข็งมากๆเลยค่ะ ตรงนี้มีน็อตล้อ ห้าตัว แล้วก็สเปคตัวยางค่ะ สองศูนย์ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า จะได้ขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ ด้านหน้าให้มาเป็นดิสเบรกด้วยนะ นี่ให้มาเป็นดิสเบรกด้วยค่ะ เป็นยางของโยโกฮาม่าค่ะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนี่ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวด้านข้างนะ สัญลักษณ์ของไฮลักซ์เป็นแบบโครเมียม แล้วก็กระจกมองข้างค่ะ ก็จะเป็นสีดำขนาดใหญ่ สามารถดูทัศนวิสัยในการเปลี่ยนเลนด้านข้างได้สะดวกเลยค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ให้มาเป็นสีดำนะ แล้วก็จะมีการตกแต่งลวดลายค่ะ ตัวนี้ก็เปิดการใช้งานได้เลย อันนี้ก็จะสามารถมองเห็นได้อย่างเด่นชัดด้วยนะ หรือว่าใครที่อยากได้ตัวครอบเป็นสีขาวก็ลองสอบถามได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ นี่กระบะด้านท้ายตรงนี้ค่ะ เราจะทำอะไรตรงนี้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคอกเหล็กอย่างที่อาจีบอกค่ะ ตู้ทึบ หรือว่าจะใช้เป็นแครี่บอยด้านหลังก็ได้ หรือว่าใช้แค่ตะข่ายค่ะ ตะข่ายตะขอเกี่ยวตรงนี้ด้านข้างตรงนี้ แล้วก็มัดได้เลย นึกถึงสมัยเด็กๆเนาะ เพราะว่าอาจิเคยใช้กระบะที่มันไม่ใช่แคบอะ มันเป็นแบบนี้เลย แล้วมันใช้งานได้สะดวกบรรทุกของได้เยอะ จะใส่อะไรลงไปเนี่ยใส่ได้หมดเลย แล้วก็สมัยก่อนรถไม่เยอะขนาดนี้ นั่งหลังกระบะนอนได้สบายเลยค่ะ มาที่ฝั่งด้านล่างกันดีกว่ากับยางโยโกฮาม่าด้านหลังค่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูต่อด้านในท้ายกระบะ ทางฝั่งด้านหลังจะเป็นดัมเบรก สเปคยางค่ะ สองศูนย์ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ค่ะ ก็ช่วงล่างถือว่ามีการทดลองขับด้วยนะ เมื่อกี้นี้พาทดลองขับแล้ว Z Edition สติกเกอร์ด้านหลังค่ะ แล้วก็ไฟท้ายจะเป็นแบบหลอดเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยค่ะ สัญลักษณ์ของ Toyota แบบโครเมียม แล้วเวลาการเปิดปิดการใช้งานด้านข้างตรงนี้ เหมือนรถสมัยก่อนจริงๆ <laughs> คือด้วยความที่เป็นเอกลักษณ์เนาะ เวลาเปิดปิดการใช้งานกับตัวกระบะด้านท้าย มัน มันทำให้เราใช้งานได้อย่างแข็งแรงนะ ตรงนี้ มันมีที่เกี่ยวของให้ ให้เรามัดของได้ แล้วก็ฝาท้ายกระบะไม่ได้หนักเลย นี่ ลงแบบนี้ ไม่ต้องกลัวว่าวางลงไปแล้วแบบว่ากระแทกดังไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเลยค่ะ สามารถขึ้นมานั่งได้สะดวกสบาย แล้วก็ที่สำคัญนอนได้ด้วย อาจิสูงร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะ มันยังมีพื้นที่เหลือ เดี๋ยวเราใช้ตรงนี้ให้ดู นี่ ก้าวเข้ามาด้านในแล้ว เนี่ยค่ะ เราจะใช้ตัวเท้าเราอะยันกับตัวด้านใน แล้วก็มาดูกันว่ามันพอดีไหม นี่ มันยังมีพื้นที่เหลือค่ะ อันนี้ยืดแขนเลยนะ เหมือนสไปเดอร์แมน <laughs> เหมือนสไปเดอร์แมน ข้างหลังตรงเนี้ย มันยังมีพื้นที่ให้เหลือค่ะ นี่ สามารถนอนได้ ก็ต้องบอกว่าเหมือนสมัยเด็กอีกแล้ว เพราะว่าเวลาเราไปตามต่างจังหวัดหรือว่ากลับไปหาคุณปู่คุณย่าอย่างนี้ หรือว่าไปหาคุณแม่ เราต้องนอนด้านหลังเพื่อนอนมองดาวบนฟ้าเวลาขับขี่ไปในตอนกลางคืน อันนั้นไม่แนะนำแล้วนะ เพราะว่าช่วงนี้รถเยอะมาก รถไม่ว่าที่ไหนเยอะมากๆเลยค่ะ มันก็เป็นความปลอดภัยด้วย อันนั้นเป็นช่วงในวัยหนึ่งของอาจินั่นเอง นี่ก็สามารถใช้งานได้สะดวก อยากจะต่อตู้ต่ออะไรเพิ่มเติมได้เลย พื้นที่ด้านหลังกว้างมากเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีตัวซุ้มล้อด้านหลังเห็นไหม ว่าจะไม่ว่าจะไม่เปิดแล้วนะ <laughs> นี่ค่ะ ข้างหลังตรงนี้มันสามารถวางของได้นะ ไม่ใช่ว่าเราจะวางไม่ได้ มันสามารถวางของได้ ก็ถือว่าราคานี้กับที่เขาให้มาถือว่าโอเคเลย เป็น Standard Cab ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ ไม่ใช่แค่กระบะด้านท้ายที่กว้าง มีหูเกี่ยวให้ด้านนู้น ทางฝั่งด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็กระบะด้านท้ายค่ะ ทางฝั่งของคนขับด้านข้างตรงนี้จะมีตัวเปิด ตัวด้ามจับเปิดสีดำ มีตัวกุญแจค่ะ ช่องเสียบกุญแจให้เราทำการล็อกด้วย ภายในตัวรถค่ะจะเป็นโทนสีดำทั้งหมด แล้วก็ที่เท้าแขนให้มาเป็นผ้าสีดำค่ะ เราสามารถวางแขนเท้าแขนได้สะดวกเลย แล้วก็มีตัวเปิดที่เป็นสีดำกระจก กระจกสองฝั่งด้านนี้ค่ะ ใช้งานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับ มีระบบป้องกันการหนีบให้ด้วย นี่แล้วก็มีช่องวางขวดน้ำช่องวางของด้านข้างค่ะมา เราไปดูด้านในกันดีกว่า ก็ขึ้นมาแบบนี้ได้ เข้ามานั่งได้ ตัวเบาะเป็นแบบแมนนวลค่ะ สามารถปรับเลื่อนตามการขับขี่ของเราได้เลย มีพื้นที่ให้เราวางของด้านหลัง เวลาเจออุบัติเหตุหรือว่ากรณีฉุกเฉินต้องการเปลี่ยนล้อค่ะ เปลี่ยนยางด้านล่างตรงนี้มีแม่แรงนะ ให้เราทำการใช้งานสีดำตรงนี้ค่ะ จริงๆนะในคันนี้ไม่แน่ใจว่ามีตัวป้ายฉุกเฉินไหม ในกรณีที่ว่าเปลี่ยนยางกันตอนกลางคืนนะคะ อันนั้นน่าใช้นะ <laughs> เราสามารถเลื่อนมาแบบนี้ได้เลยค่ะ เมื่อกี้เหมือนเหมือนนึกว่าตัวเองเล่นเอ่อไวกิ้งหรือว่า เล่นเครื่องเล่นอยู่ นี่ก็สามารถนั่งได้สบาย พวงมาลัยก็สามารถปรับทิศทางตามการใช้งานของเราได้เลยค่ะ สามารถปรับ นี่ แล้วก็ดันขึ้นดันลงนะปรับได้สองทิศทางนะคะ ตรงนี้สามารถปรับได้สองทิศทาง เวลาเราใช้งานตัวกุญแจ เราก็สามารถเสียบตัวกุญแจด้านข้างตรงนี้ได้เลย เพราะว่าตัวกุญแจเป็นแบบ jackknife key ค่ะ พกพาได้สะดวก ให้เราเปิดปิดการใช้งานได้สะดวกแบบนี้เลย แล้วก็ล็อกสามารถล็อกจากด้านนี้ได้กับรีโมทได้ด้วยนะ เป็นเกียร์อัตโนมัติที่สามารถล็อกได้ แล้วก็เป็น Standard Cab ที่ใช้รีโมทได้ด้วย อันนี้ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวเราลองดู อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลองให้ดู แล้วเดี๋ยวก่อนที่จะพาไปดูภายใน นี่ค่ะ เราก็ต้องทำให้ดูหมดเลยนะ มันล็อกได้จริงๆ เนี่ยค่ะ แล้วเราเวลาจะเปิด เราก็เปิดได้เลย นี่ ปกติแล้วมันจะมีแค่ให้เราเสียบกุญแจแล้วก็ทำการเปิดค่ะ ในตัวไม่ว่าจะเป็นหัวเดี่ยวหรือว่าตัว cab หรือตัว Standard Cab แบบนี้ค่ะ เอามานั่งได้ แล้วก็ใช้งานเวลาเปิดใช้งานตอนกลางคืน ก็จะมีแสงสว่างตรงด้านนี้ให้เราเสียบกุญแจได้ง่ายๆค่ะ นี่ก็คือตัว Toyota Hilux Revo Standard Cab ค่ะ Z Edition สองจุดสี่ เอ็น ที ราคา หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ และเดี๋ยวจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในตัวรถกันด้วยค่ะ ไปกันเลยค่ะ